สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการแนะนำหรือบอกอะไรชาวลัคนาราศีพิจิก ในเดือนมิถุนายนนี้บ้างนะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกมีดาวพุธที่เป็นเจ้าเรือน แปด และเรือน สิบเอ็ด ถอยหลังอยู่จนถึงวันที่ สี่ มิถุนายนนี้นะคะ ส่งผลต่อเรื่องการเงินที่มีเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้อื่นและวงสังคมเพื่อนฝูง ให้ระวังมีปัญหาขัดใจกันในเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ เงินที่ประมาณการหรือคาดการไว้นะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน การติดต่อเจรจาธุรกิจล่าช้าและเลื่อนออกไป เครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์การทำงานเสียหาย ได้นะ ดาวเสาร์เดินถอยหลังในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิก มีเรื่องราวให้กลับมาทบทวนวางแผนการใช้ชีวิตใหม่ โดยเฉพาะท่านใดนะคะที่เป็นเจ้านายของตัวเองต้องมาทบทวนว่าจะพาธุรกิจของตัวเองเติบโตไปในทิศทางใด เพื่อสร้างความมั่นคงของตัวเองในอนาคต อย่างไรก็ตาม ดาวพลูโตซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิก เดินถอยหลังอยู่นะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิก มีความคิดริเริ่มเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองมากขึ้น และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล อยู่ที่ตัวคุณเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเองว่าอยากจะให้ออกมาในรูปแบบใดนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิก มีไพ่ Major Arcana มาทั้งสิ้นสองใบนะคะ ใบแรกเป็น Strength นะ ใบต่อมาเป็น The Justice นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีเรื่องราวที่จะต้องใช้ความเฉลียวฉลาดสติปัญญาของคุณนะคะ ในการบริหารจัดการชีวิตของคุณให้อยู่บนพื้นฐานความถูกต้องให้ มีความ balance สมดุลกันในทุกๆด้านนะ ก็เลยทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ ต้องเหนื่อยหน่อย ไพ่ประจำตัวคุณในเดือนนี้ ขอโทษค่ะ ไพ่แทนตัวคุณในเดือนนี้คือไพ่ Six of Cups นั่นเองนะคะ หกถ้วย เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิก มีเรื่องราวที่จะต้องเข้าไปติดต่อเจรจาสื่อสารกับ คนรอบข้างค่อนข้างเยอะนะคะ ใช้ความใจดีความน่ารักของคุณเข้าไปนะอ๋อลืมมีเพิ่มอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Sunlight นะคะ Sunlight เป็นไพ่พิเศษของ สำรับของ ลูนาราพินนี้นะคะ เป็นพระอาทิตย์เที่ยงตรงนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตของคุณเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก สว่างสดใสนะ จากการที่คุณได้บริหารบริหารตัวเองนั่นเอง ไพ่ประจำตัวคุณก็เข้ามานะคะ ราศีคุณเนี่ยก็คือไพ่ Justice ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ของคุณอย่างที่บอกนะคะ เมื่อดาวพลูโตเดินถอยหลัง คุณจะต้องมีเรื่องราวให้ปรับเปลี่ยน ตัวเองอย่างสมดุลให้มากขึ้นนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณน่ะ Five of Pentacles นะคะ มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจในหลาย ๆ เรื่องนะคะ การงานทำไมรู้สึกงานเข้ามาน้อยจัง ทำไมรู้สึกว่า ผลกำไรไม่เป็นไปตามที่ จำเป็นต้องเป็นอย่างที่บอกนะ ก็คือไม่ไม่ได้เยอะมากเท่าที่ควรตามที่คุณคาดหวัง ทั้งๆที่คุณก็ ลงมือทำหลาย ๆ อย่างไปแล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกคุณต้องคิดให้ดี ๆ นะ เมื่อคุณเริ่มที่จะลงมือทำไปแล้ว คุณทำต่อเนื่องหรือเปล่า นะคะ หรือทำแล้วหยุด หรือทำแล้วเลิกนะ หัวของคุณเนี่ยมีการคิดวางแผนตลอดเวลานะคะ กล้าที่จะเรียนรู้ลงทุน สร้างกิจการของคุณใหม่นะคะ แต่สิ่งที่คุณติดก็คือคุณรู้สึกว่าเงินคุณน้อยอ่ะ เงินคุณน้อยเจ็ดเหรียญนะคะไพ่เลยบอกว่าให้คุณค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำแล้วก็อดทนรอด้วยนะ บริหารเงินของตัวคุณให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าคิดที่จะทำปุ๊บคุณทำเลย นะ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ความที่เป็น Page of Pentacle เนี่ย คุณต้องบริหารการเงินให้ดีนะคะ อย่ามองโลกในแง่ดีว่า เออ เดี๋ยวลงทุนไปก่อนทำไปก่อนแล้วมันจะดีขึ้นไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเงินก็มาอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณขาดทุนนะคะ ในเรื่องในเรื่องงานของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วไพ่ก็เลยบอกว่า บริหารให้ดีแบบ justice นะ ห้าเหรียญมาคู่กับห้าดาบด้วย ห้าดาบ Five of Swords กับ Five of Pentacles เนี่ย เท่ากับว่าระวังนะคะ การใช้ของหรูของแพงนะทำทุกอย่างให้ตัวเอง มีการยอมรับ นะในเรื่องงานเนี่ย อ่ะก็ขอให้รับฟังให้ดีๆนะคะ รับฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้างนะ ว่าเขาต้องการ ให้คุณพัฒนาไปทางไหนดูสังคมรอบข้างนะคะ อย่าแบบดื้อรั้นไม่ฟังใครนะ มันจะกลายเป็นว่าไม่มีใครเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณ นะคะ ยิ้มเยอะๆ เข้าไปพูดจาอ่อนหวานกับเขานะ แล้ว เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะเพศหญิงกับเพศชายนะ จะช่วยให้ คุณน่ะได้รับความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ ธุรกิจการงานของคุณได้ก้าวไกลมากขึ้นถึงขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้ว กล้านะคะ กล้าที่จะเข้าไปหานะ เพราะไพ่ดีๆก็เข้ามาเยอะ เพียงแต่ว่าตัวคุณ ต้องปรับเปลี่ยนหัดมารับฟังผู้อื่นบ้างนะคะ ยอมอ่อนบ้างนะ อย่าใช้ศักดิ์ศรีมากเกินไปนะคะ การเงินอ๋ออีกเรื่องนึงที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือการเริ่มเรียนรู้ นะ คุณพิจิกก็คุณราศีพิจิกคะคุณต้องกล้าที่จะเรียนรู้ในเรื่องงานที่คุณจะต้องไปทำนะ เพราะว่าคุณจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ นะ ได้เห็นด้วยว่าตอนนี้ความรู้ต่างๆพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว นะคะ ก็จะช่วยให้คุณเติบโตในหน้าที่การงานได้มั่นคงขึ้นมาอีกระดับด้วยเช่นกันนะ การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้บอกได้ว่าค่อนข้างที่จะเริ่มดีมากขึ้นแล้วนะคะ แต่คุณยังรู้สึกว่าเงินไม่มีเงินมาน้อยเงินไม่พอ นะ ไม่พอไปชำระหนี้จากไพ่ห้าเหรียญ นะคะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวกฎหมายก็กำลังจะตามมาแล้วอย่างนี้นะ สิ่งหนึ่งก็คือที่บอกนะคะ เข้าไปเจรจานะคะ King of Wands มา คุณต้องกล้าที่จะเข้าไปเจรจา ขอต่อรองนะคะ ว่าจะทำอย่างไรได้บ้าง อ่ะมีเท่าไหร่จ่ายได้เท่าไหร่แบบนี้นะคะ แล้วจะทำให้การเงินของคุณ balance ได้ดีมากขึ้น ท่านไหนที่คิดจะกู้เงินนะคะ คุณจะได้นะ แต่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แต่พอนำมาใช้ในการที่จะ บริหารกิจการหรือจ่ายหนี้จ่ายสินได้อยู่นะ ขอให้ เลือกเรียกว่าอะไร สถาบันการเงินให้ดีนะคะ ดูว่าตรงไหนให้มากให้น้อยดอกอย่างไร แล้วจะช่วยให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ หรือบางท่านนะ ขายที่ดิน ขายอสังหา ขายรถยนต์ได้ ได้เงินก้อนมาแบบนี้เป็นต้นนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอย่างที่บอกใช้จ่ายให้ดีนะคะ ใช้จ่ายให้ดี วางแผนการเงินให้รอบคอบ อย่าใช้เงินเป็นเด็กนะ อย่าใช้เงินเป็นเด็ก อย่าซื้อของที่ไม่จำเป็น นะคะ ใช้แค่พอเหมาะพอดี และจะช่วยให้คุณ มีเงินเหลือเก็บและพัฒนา ต่อยอดในด้านต่างๆได้มากขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาในเรื่องสุขภาพอ๋อขอเพิ่มอีกนิดนึง ถ้าใครคิดที่จะ ทำธุรกิจรายได้เสริมนะ แนะนำให้เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญานะคะ การติดต่อเจรจาต่างๆที่เป็นนายหน้าคนกลางอ่ะ เมื่อกี้ลืมเตือนไปนะคะว่าเดือนนี้ของชาวลัคนาราศี พิจิกให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาทุกๆเรื่อง ว่าจะมีการผิดพลาดนะคะ อย่างที่บอกว่าดาวพุธเดินถอยหลังอยู่เขาก็เป็นเจ้าของเรื่องราวตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณอ่านให้รอบคอบนะ ว่ามีตรงไหนเขียนผิด หรืออย่างไร ประโยคไหนไม่เข้าใจให้ถามเลยนะคะ จะได้ไม่ ตีความผิดพลาดกันไปนะ เพราะมีไพ่ Justice เข้ามาเนี่ยยังไงก็ต้องระวังนะคะ ส่วน ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ให้ระวังเรื่องสภาวะความเครียด จากการทำงานหนักนะคะ ความคิดมากเนาะ สภาวะจิตใจที่ อ่อนแอจากความคิดของตัวเอง นะคะ เปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่แล้วก็ อ่อนโยนกับตัวเองบ้าง นะคะ balance ทุกๆอย่างให้สมดุล เพราะจากที่ดูเนี่ยร่างกายคุณแข็งแรงดีเพียงแต่ว่า ดื่มน้ำให้เยอะมากขึ้น นะคะ ให้มีน้ำเข้าไปปรับสมดุลอารมณ์ให้นิ่งๆ ให้เย็น มีความใจเย็นให้ได้ นะ แล้ว ออกกำลังกายให้พอดีนะคะ เหมาะสมกับช่วงวัยของคุณนะ จะช่วยให้อารมณ์ภาวะความรู้สึกของคุณดีมากขึ้น พยายามอย่าอยู่ในสถานที่มืดๆนะคะ บรรยากาศไม่ดี นะ บรรยากาศไม่ดีจะทำให้สภาวะจิตใจคุณห่อเหี่ยวได้นะคะ ระวังอาการเหน็บชาที่จะเกิดขึ้นด้วยนะ กินข้าวได้น้อยลงนะ ให้ระวังนะคะ ปล่อยวางได้ให้ปล่อยวางนะ เพราะว่าพอคุณเครียดมากไปให้ระวังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความดัน ความดันนะ อาหารก็กินให้พอดีนะคะ อย่ากินขนมเยอะ นะไพ่ Justice มาคือทุกอย่างจะต้องบริหารให้เป็นสมดุล และพอดีนะคะ ความยุติธรรมอะไรต่างๆที่คุณไม่เคยได้คุณจะได้รับในเดือนนี้ อย่างแน่นอนนะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนโสดบอกได้ว่าคุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่า เขาไม่เหมาะสมกับคุณ แบบนี้นะ ดีหรือเปล่า ดีจริงหรือเปล่า เหมาะสมกับฉันหรือเปล่านะคะ แต่บอกได้ว่าคนคนนี้จะเป็นคนในเครื่องแบบ มีตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นผู้บริหารระดับสูง หรือเจ้าของกิจการ ที่มีชื่อเสียงนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะลองเปิดโอกาสพูดคุยกับเขาเป็นเพื่อนกันไปก่อน และก่อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากขึ้น ก็ได้นะ แต่คนโสดบางท่านก็จะได้รับคนรักเก่ากลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำให้คุณมาได้ปรับปรุง ปรับเปลี่ยนแก้ไข เปลี่ยนแปลงเรื่องราวบางอย่างในอดีตที่ เคยไม่เข้าใจกัน นะ ก็คุยกันให้เรียบร้อยนะคะ คุณจะได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในจิตใจคุณ ไม่มีอะไรมาติดค้างทำให้คุณเป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตของคุณต่อไปนะ ต่อมาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวชาวลัคนาราศีพิจิกจะเลือกทำทุกอย่างอยู่บนความถูกต้อง นะคะ ไม่ว่า เขา หรือเธอนะคะเขาหรือตัวคุณเนี่ย จะรักกันมากแค่ไหนนะคะขอให้ เรียกว่าดำเนินการทุกอย่างบนพื้นฐานความถูกต้องได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่ตามที่คุณเลือกที่จะเข้าไปในช่วงจังหวะเวลาที่ผิด ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เกิดขึ้นอยู่บนความระแวงและความไม่มั่นคง ทันที เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเลือกให้ดีตัดสินใจให้ถูกนะคะ เพราะความสัมพันธ์นี้ จะส่งผลต่อไปในระยะยาวและอนาคตของคุณด้วยนะ ต่อมาคนที่มีคู่แล้วนะคะในเดือนนี้นะมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงาน นะแต่งงานนะเพราะว่ามีไพ่ Justice เข้ามานะคะ เปลี่ยนแปลงสถานะและมีผลทางด้านกฎหมายบางท่านไม่เคยอยู่กินด้วยกันมานานอาจจะไม่ได้จัดงานแต่งนะคะแต่จดทะเบียนสมรสเลยแบบนี้นะก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานะทางกฎหมายด้วยเช่นกันถึงอย่างไรก็ตามนะถ้ามีการ แต่งงานได้ก็ถึงขั้นมีการหย่าร้างได้ด้วยเช่นกัน นะคะเพราะยังมีไพ่ห้าเหรียญมานะ คู่กับหนึ่งดาบ ระวังความต้องการเอาชนะของคุณนะคะ ไปท้าเลิกกับเขา นะคิดว่าเขาไม่กล้าเลิกกับคุณสุดท้ายเนี่ยเขาตัดสินใจเลิกเลยนะคะเซ็นใบหย่าพร้อม นะ ระวังว่าจะทำให้คุณเสียใจได้ในตรงนี้นะคะดังนั้นแล้วเวลาทำอะไรนะ คิดให้รอบคอบก่อนที่จะพูดอะไรออกไปอย่าพูดด้วยความโมโห นะคะอย่าพูดพูดเพราะต้องการเอาชนะนอกจากห้าดาบแล้วยังมีสเตนมาด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบ คุณยิ่งมีความ ต้องการเอาชนะไปกันใหญ่นะคะให้ระวังตรงนี้นะเป็นจุดอ่อนของคุณเลยนะคะคิดว่าเขาไม่รักเขาไม่ใส่ใจเขา หลายๆอย่างเนี่ยต่างคนต่างไม่ใส่ใจกันโทษกันไปโทษกันมาสุดท้ายคือ ระเบิดตู้มใส่กันนะความสัมพันธ์จะจบลงได้นะคะ คุยกันให้ดีๆนะคะแล้วทุกอย่างจะสามารถเคลียร์ได้มากขึ้นปรับความเข้าใจกันได้มากขึ้นและจะไปต่อกันได้มากขึ้นท่านไหนที่แต่งงานแล้วนะคะมีเกณฑ์นะคะที่จะมีบุตร เข้ามานะมีไพ่ Page of Pentacles เข้ามานะคะ และยังมี Strength เข้ามาอีกเนาะยังไงก็ยังมี Justice เข้ามาอีกก็อาจจะได้จดทะเบียนบุตร เพิ่มขึ้นนะคะ มีการทำสัญญา ต่างๆร่วมกันกับคู่ชีวิตของคุณด้วย นะในเรื่องการเงินในเรื่องทรัพย์สินที่ดินต่างๆการทำธุรกิจดังนั้นแล้วขอให้คิดให้รอบคอบนะคะแยกบัญชีทุกอย่างให้ดีแล้วจะไม่เกิดปัญหาต่อไปในอนาคตนะ อย่างที่บอกเนี่ยจากที่ดูนะคะ มีไพ่ธาตุน้ำมาใบเดียวก็คือตัวคุณนะ ขอให้มีความอ่อนโยนในหลายๆด้านมากขึ้นนะคะ อย่าเป็นดินที่แข็งเกินไป อย่าเป็นไฟที่ร้อนเกินไป นะ และอย่าเป็นลมที่ผันผวนง่าย จนทำให้ในหลายๆอย่างของชีวิตพังลง นะคะ ต้องมีการดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างและคิดถึงคนอื่นไว้ด้วยนะ จะช่วยทำให้คุณ เจอเรื่องราวดีๆต่อไปในอนาคตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่ Butterfly Chain of Light Chain เนี่ยต้องการแนะนำหรือบอกอะไรชาวลัคนาราศีพิจิก ในเดือนมิถุนายนนี้บ้างว่าให้ตั้งเป้าหมายอย่างไรในครึ่งปี หลังเพื่อที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลง ไปเป็นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใบแรกนะคะ Finance นะคะ เรื่องการเงิน เรื่องคุณค่าในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเงินต่างๆ เคลียร์ให้ดี ให้ลงล็อก ให้มีระบบเห็นคุณค่าให้มากขึ้นนะ ทั้งตัวเองและผู้อื่นนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองให้เยอะ เห็นคุณค่าเงินของตัวเองที่หามาให้ได้มากขึ้น ปัญหาติดขัดตรงไหนวางแผนให้ดีเรื่องการเงินและทุกอย่างในชีวิตจะดีขึ้นนะคะ วินฟอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยชีวิตเนี่ยจะดีมากขึ้นเมื่อคุณมองโลกในแง่ดี นะคะ กล้าที่จะเติบโตต่อไปนะ อยู่ในผืนดินผืนน้ำที่อุดมสมบูรณ์อยู่ในถูกที่ถูกเวลานะคะ ค่อยๆทนุบำรุงหลายๆอย่างต่อไปนะ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนมีแบบแผนนะคะ เข้าหาธรรมชาติให้เยอะขึ้น นะคะ แล้วเตรียมรับเรื่องราวดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะ Welcome the new นะ คุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆ ข่าวดีต่างๆ ที่คุณกำลังรอคอย เข้ามาในชีวิต ส่งผลให้ชีวิตคุณเนี่ย มีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ เมื่อคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง คุณติดแค่ตรงนี้แหละ นะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเรื่องเงิน เรื่องคุณค่านะคะ การบริหารต่างๆให้ลงตัว อ่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันว่าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆตัวชาวลัคนาราศีพิจิก ต้องการแนะนำหรือบอกอะไรชาวลัคนาราศีพิจิกบ้าง นะ ใบแรกเด่นนะคะ การ ที่คุณ มีจุดเด่นหรือแปลกแยกกว่าคนอื่นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ดี นะ การที่เด่นมากเกินไปก็จะทำให้เกิดเป็นภัยกับตัวเองได้ การที่เด่นก็จะทำให้เป็นที่รู้จักได้ด้วยเช่นกัน เมื่อเป็นที่รู้จักก็อย่างที่บอกจะมีภัยเข้ามาก็คือคนก็จะมีความอิจฉาริษยา มีเรื่องเข้ามาหาคุณเยอะมากขึ้น เมื่อคุณเด่นคุณก็ต้องใช้ความเด่นความสามารถเฉพาะทางของคุณในตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะ อ่ะ มาเหมือนรู้เลยนะคะ จังหวะที่ดีใช้ความเด่นความดังความสามารถของคุณตรงนี้แหละที่เป็นจุดเด่นจุดแข็งของคุณน่ะ ทำให้เกิดผลประโยชน์นะคะ จังหวะที่ดีมาแล้ว ไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนนะคะ และใบสุดท้ายก็คือ แคล้วคลาดนะคะ เมื่อคุณทำแล้วเนี่ยก็ขอให้ มีความรอบคอบนะ ตั้งจิตให้ดีนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองคุณด้วยนะ ถึงแม้เขาจะมาอิจฉาริษยาหรือพยายามก๊อปอย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถทำอะไรคุณ หรือทำร้ายชื่อเสียงคุณได้นะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ดังนั้นแล้วทำให้ดีทำให้ สมกับที่เป็นตัวของคุณในความเหมาะสมทุกอย่างนะคะ ไม่เกินขอบเขตความสามารถตัวคุณ หรือเกินตัวคุณมากจนเกินไป อย่างไรก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวลัคนาราศี พิจิก มีความสุขในตัวเองให้เยอะๆ อ่อนโยนกับตัวเองให้มากนะคะ รักตัวเองให้เยอะๆ ดูแลตัวเองให้ดี แล้วจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขและประสบความสำเร็จได้นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ